แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตแกะกล่องของขวัญจากกระทรวงแรงงานนะคะ สุชาติจัดเต็มมอบของขวัญปีใหม่ เก้า ชิ้น แจกความสุขให้แรงงานนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานจัดเต็มนะคะ มอบของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้แคมเปญแรงงานอุ่นใจของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระทรวงแรงงานจำนวน เก้า ชิ้น ลั่นให้ความสำคัญกับผู้ใช้แรงงานทุกคน หวังให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เข้าถึงบริการจากรัฐทุกคนสร้างความเท่าเทียม และลดความเหลื่อมล้ำในสังคม รวมทั้งกระตุ้นการจ้างงานตามความต้องการในระบบเศรษฐกิจใหม่นะคะมาดูของขวัญปีใหม่จากกระทรวงแรงงานชิ้นที่หนึ่งนะคะ ฟรีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือน ตั้งแต่ หนึ่ง ธันวาคม หกสี่ ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม หกห้า กองทุนเพื่อผู้รับงานไปทำงานที่บ้าน มอบสิทธิประโยชน์แก่ผู้รับงานไปทำที่บ้านกว่า หกพัน คน ลดภาระในการใช้จ่ายดอกเบี้ยเป็นระยะเวลา สิบสอง เดือน ชิ้นที่สอง ฟรี ดี เอส ดี Service บริการตรวจเช็ครถก่อนเดินทาง สิบสอง รายการ สิบห้าถึงสามสิบ ธันวาคมนะคะ ไลน์ Office กพร พร้อมองค์กรเครือข่ายภาครัฐและเอกชนร่วมเดินทางไปกับคุณ บริการข้อมูลที่ตั้งจุดให้บริการผู้เดินทาง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม หกสี่ ถึง เจ็ด มกราคม หกห้า ชิ้นที่สาม ฟรี ดี เอส ดี Online Training อบรมฟรีทุกที่ทุกเวลา สิบห้า มกราคม หกสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม หกห้า ชิ้นที่สี่ เพิ่มอัตราเงินสงเคราะห์ลูกจ้างกรณีโควิด สิบเก้า สูงสุด หนึ่งร้อย เท่า หนึ่ง มีนาคม หกสาม ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกห้า ชิ้นที่ห้า ฟรี ตรวจวัดระดับแสง เสียง และความร้อนที่เป็นอันตรายต่อผู้ปฏิบัติงาน เสริมศักยภาพ สุขศาสตร์อุตสาหกรรมในสถานประกอบกิจการ ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกสี่ ถึง สิบสี่ มกราคม หกห้า ชิ้นที่หก สิทธิพิเศษ สนับสนุนเงินทุนประกอบอาชีพ เสริมเพิ่มรายได้ กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานมอบสิทธิประโยชน์แก่สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ ในสถานประกอบกิจการและในรัฐวิสาหกิจ จำนวน ห้าร้อยเก้าสิบสี่ แห่ง ห้าแสนหกหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบหก คน ดอกเบี้ยลดลงร้อยละ สองจุดสองห้า ต่อปี วงเงิน ห้าสิบ ล้านบาท ชิ้นที่ เจ็ด ลดอัตราเงินสมทบของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ร้อยละหกสิบ นาน หก เดือน มอบสิทธิประโยชน์แก่ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ จำนวน สิบจุดห้าเจ็ด ล้านคน วงเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจนะคะจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยแปดจุดห้าหก ล้านบาท ชิ้นที่ แปด ลดขั้นตอนอนุมัติสิทธิ์ฟอกเลือด โดยผู้ประกันตนไตวายเรื้อรังรายใหม่ ไม่ต้องสำรองจ่าย ผู้ประกันตนไตวายเรื้อรังรายใหม่ ยื่นสิทธิ์ที่สถานพยาบาลที่รักษาได้ทันที ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์โดยไม่ต้องสำรองจ่าย เฉลี่ยการใช้บริการเดือนละ สองร้อยสี่สิบ คน อัตราค่าใช้จ่ายเท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อครั้ง สิบสอง ครั้งต่อเดือนต่อคน รวมผู้ประกันตนไม่ต้องสำรองจ่ายเดือนละ สี่จุดสามสอง ล้านบาทสูงสุด สาม เดือน สิบสองจุดเก้าหก ล้านบาท และชิ้นที่ เก้า ชิ้นสุดท้ายนะคะ สิทธิพิเศษมอบของขวัญปีใหม่เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ประกันตนที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงทุพพลภาพทุกมาตรา ทั้งมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ นายสุชาติกล่าวว่าถือเป็นความตั้งใจอย่างยิ่งที่รัฐบาล และกระทรวงแรงงานได้ให้ความสำคัญกับพี่น้อง ผู้ใช้แรงงานทุกคนทุกกลุ่ม ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นเพื่อให้แรงงานทุกคน ได้เข้าถึงบริการจากรัฐสร้างความเท่าเทียม และลดความเหลื่อมล้ำในสังคม รวมทั้งกระตุ้นการจ้างงานตามความต้องการในระบบเศรษฐกิจใหม่ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ อัปเดตล่าสุดแกะกล่องของขวัญจากกระทรวงแรงงาน เก้า ชิ้นนะคะ